คุณหมายเลขหนึ่ง คุณคือนายตำรวจมีหน้าที่สเก็ตภาพคนร้ายจริงหรือหลอก
เบอร์หนึ่งอะดูไม่เป็นตำรวจเขาดูแบบคล้ายๆเป็นแบบมาทางสายแบบ
บ้า
art ทำพวก director ทำอะไรเงี้ยเออดูศิลปิน
พี่เบอร์สองดูเป็นคุณตำรวจที่เป็นนายพันใช่ไหมแต่ผมว่าภาพสเก็ตคนร้ายวาดลูกตาเมื่อกี้ผมยังผมว่าลายเส้นสู้พี่เบอร์หนึ่งไม่ได้ อ่าพี่เบอร์สามนะผมไม่ไม่รู้สึกว่าพี่เขาไม่ตำรวจแต่แรกเลยว่ะ
เบอร์สามเหมือนพระเอกลิเกเก่า
ตายแล้วไปว่าพี่เขาคือตอนแรกที่เรียกเบอร์สามแล้วนึกว่าเออเป็นตำรวจก็จะต้องลุยๆนิดนึงผิวอาจจะคล้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผ่านประสบการณ์มามาก
ครับ
แต่พอมาเห็นลายสเก็ตก่อนที่บอกว่า ลงเข้มลงหนักไปนิดนึง
อย่าไปอยู่คนเดียว
มันเหงา
วางเวง
ไปอยู่รวมๆกันไหม
ถ้าจะผิดผมก็ขอกินคนเดียว
ตอบ
หลอกครับ
เชื่อ
ไป
เชื่อเชื่อป่าโน้ตไม่ผิดหวัง
ไอ้หน้านี่ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เนี่ยเนี่ย ไม่พอพิรุธเลยเนี่ย
อุตส่าห์กินน้ำไปตั้งเยอะมันต้องได้มั้งอะเอาทีละคนก่อนพี่เบอร์หนึ่งคือใครครับ
ชื่ออะไรครับ
ชัยวุฒิครับ
ชัยวุฒิคุณชัยวุฒิทำอะไรที่ไหนครับมีชื่อเล่นไหม
ชื่อเล่นชื่อแชมป์
คุณแชมป์เป็นตำรวจไหมเกี่ยวกับตำรวจไหม
ก็เป็นผู้กำกับ
ผู้ต้องหา
เป็นผู้กำกับอ๋อเป็นผู้กำกับเป็นผู้กำกับแล้วก็สอนอกำกับตำรวจได้ไงหรือว่าอะไร
ก็กำกับทั่วๆไป
กำกับทั่วๆไปไม่อยากจะตบให้คว่ำตรงนี้
ทำงานอะไร
หนังโฆษณาครับ
พี่ฟังฟัง
ตอนคุณเป็นตำรวจ
ทำงานอะไรครับ
กำกับหนังโฆษณา
กำกับหนังโฆษณา
จริงไหม กำกับหนังโฆษณาอ๋อทำ
งานศิลปะพี่เบอร์สองครับพี่ชื่ออะไรครับ
สมชายครับ
พี่สมชาย
นามสกุล
เขียวชะล่ำ
สมชายเขียวชะแลม
ทำงานอะไรครับผม
เขาเป็นตัวแทนบริษัท เอ เอ ครับ
เห็นไหม
ใครประกันเฮ้ยใครประกันจริงไว้โอ้ยโน้ตตา
ไอ้โน้ตมันได้หมดเลย
เฮ้ยโน้ต ข้างหน้ามาอีกนะเฮ้ย เฮ้ยโน้ตนี่ตาถึง
เก่งๆอย่าเอามาดิ
พี่จบอะไรมาครับพี่
ช่างศิลป์ครับ
จบช่างศิลป์อ๋อจบ
ช่างศิลป์เลยวาดได้ไง
อ๋ออ๋อพี่จบช่างศิลป์เอกเอกขายประกันเหรอ
ตรงนี้
ใครเขาสอนเอกขายประกัน
จบช่างศิลป์แต่ปัจจุบันทำงานขายประกันนะฮะ โอเคมารู้จักพันตำรวจเอกชัยวัฒน์บูรณะ
ไม่น่าเชื่อ
พี่ยศยศพันตำรวจเอก
พันตำรวจเอก
แล้วพี่พี่จบในร้อยเอกสัมภาระอะไรไหมพี่
จริงๆแล้วคือจบเพาะช่างนะครับ
อ๋อเรียนจบ
ช่างอ๋อ พี่จบเพาะช่าง
แล้วไงต่อครับ
จบปริญญาโทที่รัฐศาสตร์ที่รามฮะ
รามคณะรัฐศาสตร์ที่รามต่อ แล้วก็ปัจจุบันตำแหน่งเป็นอะไรยังไงครับ
ก็เป็นผู้กำกับการฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรสอง
ครับ
สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ครับ
ก็คือ
พี่โทษนะพี่ทำงานสเก็ตภาพคนร้ายมากี่ปีแล้วพี่
ก็ตั้งแต่เข้านะครับก็ปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
สามสี่
สี่
ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปี
ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่ห้าสิบไหมห้าสามอ๋อ
ห้าสาม
สูสีกันสูสีกัน
แล้วงานของพี่ถ้าเอาตามจริงคือ มาเล่าให้ฟังไอ้คนผู้ร้ายที่มันเข้าไปขโมยของหน้าอย่างนี้หรือไงเป็นแบบไหนงานด้วยลักษณะงาน
จริงๆของกองทะเบียนอาชญากรเนี่ยเราจะสนับสนุนงานในเรื่องของอมีภาพของผู้ต้องหาที่เคยถูก
ที่เคยต้องคดีมาเนี่ยมีอยู่กับเราหมด
ทั้งประวัติทั้งอะไรมีหมดนะครับเอาไว้ตรวจสอบเวลาคนร้ายเนี่ยกลับมากระทำความผิดซ้ำนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนร้ายกลับมากระทำความผิดซ้ำ
สมมติวิ่งลากกระเป๋าเราไปน้องเกสจำหน้าได้ไปเลือกที่กองนี้ไปไล่หาดูว่าหน้าไหน
ทีนี้ไอ้งานหนึ่งเนี่ยคือฝ่ายสองในกองกับสองเนี่ย เราทำหน้าที่เกี่ยวกับการสเก็ตภาพคนร้าย การสเก็ตภาพคนร้ายเนี่ยคือการสเก็ตจากคำบอกเล่าของพยาน
สมมติพี่สเก็ตพี่ถามจากอะไรก่อนจมูกเป็นไงหรือตาเป็นไงก่อน
โดยหลักการเนี่ยจริงๆแล้วก็คือลักษณะของใบหน้า
รูปหน้า
คนเราเนี่ยเวลามองคนเนี่ยนะครับจะจะเห็นใบหน้าก่อนเราต้องแบ่งก่อนว่ากลมรูปไข่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมส่วนรายละเอียดเนี่ยต้องมานั่งคุยกัน แล้วต่อไปเป็นชิ้นส่วนเนี่ยอย่างตาชั้นเดียวสองชั้นเนี่ยเราต้องแยกละ
ค่อยๆแยกรูปหนึ่งใช้เวลาประมาณ
จริงๆโดยเฉลี่ยประมาณสักสองสามชั่วโมงฮะแต่จริงๆให้หลักของภาพสเก็ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศสากลทั่วไปเนี่ยนะครับเขาเน้นในเรื่องของตำหนิรูปพรรณ
คืออะไรคือตำหนิที่ว่า
ตำหนิรูปพรรณ
แผลเป็นเหรอหรืออะไร
ตำหนิรูปพรรณก็คือลักษณะของใบหน้าเนี่ยอย่างใบหน้าของคนเรามีสัดส่วนไม่เท่ากัน
ครับอย่างเงี้ยตำหนิอ่ะสมมติน้องเกดตำหนิให้จำ
หน้ายาวหน้ายาว
หน้ายาว
นะครับหน้าผอมยาว
จุดที่
ใช่ครับเป็นเป็นจุดจุดเด่นก็จุดเด่น
ปากกว้างปากจะกว้าง
ปากห้อย
พี่มีไหมแบบสเก็ตออกมาปั๊บอ้าวหน้าตัวเองได้มีไหม
ยังไม่มีพยายามจะเรียก
ไอ้ไอ้บางสเก็ตสเก็ตมาอ้าว
นี่คืออีกงานหนึ่งของตำรวจนะครับที่ช่วยกันสืบหาคนร้ายพันตำรวจเอกชัยวัฒน์บูรณะขอบพระคุณมากครับพี่ เชิญ สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มานั่งกินบ่าวแล้วกันได้เลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราเราไม่
ไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปส่งมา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 เฮ้ยเปรี้ยวปากแล้วเว้ยพี่เขาเปรี้ยวปากเฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่นี่มีความสุขมากเลย
น้องเตรียมมันเล็กนี่ไว้แล้วเอาพี่เอาสิเอาเอานี่หรือเอานี่
กินพร้อมใบดีกว่าเห็นไหม
จิ้มนิดนึงก็ได้
จิ้ม
ทีละคนเลยไหม
ทีละคนเลย
เดี๋ยวพี่จะกินให้ดู
คนแรกดูดูพี่กิ๊กก่อน
ดูพี่
เคี้ยวจนละเอียด
ละเอียดแล้วพี่ละเอียดเลย
เคี้ยวไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องกลืนนะครับ
อย่ากลืนนะ
ห้ามกลืน
อย่าบุยด้วย
ครับผม
บ้วนบ้วน
อ๋อต้องบ้วนนะ
ปูงวดนี้ออกอะไรอะปู
เนี่ยปูคิดว่า
ประมาณไงปูจ๋า
ประมาณแปด
เออเหมือนคนแก่เลยเนาะ
แปดแปด
แปดแปดนะ
คายออกมาได้แล้ว
ก็เหมือน
มันแดงทั้งปากแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว กินไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่รู้สึกอะไรเลย
มันชาเหรอ
มันจะชา
มันชาเหรอการพี่บอลพี่บอลพี่บอลตามไปเลย
เฮ้ย
โอ้โหนี่กิน
ทรมานขั้นแรกบอล
กินยังไงคุณลิโกะ
ทรมานขั้นแรก
เคี้ยวดิบอล
เคี้ยวเคี้ยวไปเรื่อยบอล
เคี้ยวดิ
พอลิ้นมึงชาแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันจะเฉยๆเพราะมันชาไปหมดแล้วตอนนี้
อะไร อะไรบอลเล็กๆน้อยๆเออ acting เชิญเจ้าแม่ ประทับ โหนี่
มายังมายังเจ้าแม่
แบบเรียบร้อยมายัง มายังแม่
ผมคอเลยกินน้ำ
เจ้าแม่ประทับแล้วขอรับ
เจ้าแม่เข้าแล้วอย่าเกินอย่าเกินบวช บวช แล้วจะดูเลขดูเลขเจ้าแม่เอ้ยงวดที่ออกอะไรโอ้ยังเขียว
ยังเขียวอยู่ เจ้าแม่เขียวอีกขอรับ
มันไม่เป็นไงมันเป็นไง
อะไรเขาลงฟิ
เป็นไงเจ้าแม่อยากเกินก็ไม่นะ
เหมือนปากแม่งค้าง
ปากค้าง มันชาใช่ป่ะ
เออใช่มันชามันชา
อ้าวเฮ้ยอะไร
โอ้นี่แม่
อะไร
เหมือนกรีดยาชาเลย
อ๋อมันฉีดยาชา
จริงๆนะ
พี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นู้น
นี่ไม่ชาเลยจริง
ๆหนูคายได้ยัง
ขายได้ขายได้ขายได้ให้น้องขายนะให้น้องขายนะ
ขายดิขายดิ เอาเกรด
เขียวลูกเขียว
เขียว
เขียวเอาเอา จะประทับ
ไม่มีอาการ ชอบหน้าค่อยๆเปลี่ยนเฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ชอบชอบคุณโจมใจ
หน้าเศร้าออกเศร้านิดๆหน้าออกอมเศร้านิดๆย้อยมุมปากทำไมล่ะ
เดี๋ยวน้ำลายกันอย่างไรเออ น้ำลายอย่างไร บ้วนเลยบ้วนเลยบ้วน
ไปไว้ในอันนั้นนะ
อ๋อจะกินอีกอันหนึ่ง
บ้วนแล้วนะบ้วนยังไอ้บ้วนน้ำบ้วนน้ำบ้วนน้ำ
น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
เกสยังไง
รสชาติ
บ้วนบ้วนบ้วนอร่อยป่ะ
ก็รู้สึกว่ามันฝาดแต่ก็สะกดจิตตัวเองนะเมื่อกี้
ให้คิดว่าเป็น
สะกดจิตสิวๆไม่เป็นอะไร
เป็นไง
หลังๆเริ่มไม่ไหวขอกระโถน
มันฝาดนะมันฝาดนะ
ก็ฝาดฝาดมาก
เออตัวหมากเนี่ยฝาด
รู้สึกเหมือนปากแบบหนักอ่ะรู้สึกเหมือนแบบ
ของเธอใส่ปูนปะ
เออใส่
อ๋อเธอใส่
ไม่นี่ตอนถอนฟันได้เลยนะตอนเมื่อกี้เนี่ยถอนฟันได้เลยนะ
อ๋อที่หลังไปร้านทำฟันเรากินนี้ก่อน
โอ้ไม่เอาดิให้ชิมดีกว่า
ไม่จริงๆคือถ้าเกิดเคี้ยวตรงเนี้ยมันก็จะชาอยู่
ซีกนั้นอ๋อ เป็นยาชาชนิดหนึ่งแหมเลย
กลิ่นแหมหอมจังเนาะ
อะไรฮะพี่ข่าว
โอเคสี่คนโดนหมดนะมีคุณโน้ตรอดไปคนเดียวนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเลือกตามกันหมด
ไม่
มันเลือกตามกันหมดถ้าเราตัดสินใจตรงกันเนี่ยคุณจะได้โดนบ้างไงคุณดู
มันยากพี่พอพี่เลือกตามกันหมดเนี่ยจากสาม choice มันไปลง choice เดียวถ้าเรายิงแบบลูกซองลงหนึ่งลงสองลงสามมันต้องมีคนถูกไง
แล้ว
โอเคมารู้จักธุรกิจใหม่ของน้องเจี๊ยบหน่อยน้องเจี๊ยบหนูขายอะไรครับเห็นมีของกินบอกว่าอร่อยด้วยนี่นี่นี่
อย่าบอกว่าให้กินหมากอีกนะ
ไม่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 
แล้ว
ไม่
อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเจี๊ยบเป็นคนชอบทานของเปรี้ยวก็เลยทำเลือกทำกะปิโหวค่ะ กะปิโหวมันเหมือนกะปิหวานนะคะแต่ว่ามันเป็นชื่อแบบโบราณอะไรเงี้ยก็เลยดึง
เป็นเป็นภาษาอะไรอันนี้ของภาคอะไรอาหารภาคอะไร
เป็นของภาคกลางค่ะจริงๆอันนี้เป็นสูตรของคุณแม่หุ้นส่วนที่ทำด้วยกัน
คุณแม่ของหุ้นส่วน
ใช่ค่ะ
เหมือนน้ำปลาหวานที่กินกับมะม่วงไหม
ไม่เหมือน
น้ำปลาหวานเขาก็ใส่กะปิ
เหมือนกะปิหวานเหมือนกะปิแบบ
เออกะปิหวานมีมีเคยเคยเห็นคือเอามะม่วงจิ้มกับมะม่วงเปรี้ยวๆกะปิหวานรสชาติจะเข้มข้นกว่าน้ำปลาหวานหน่อยนึง
ใช่ใช่
เพราะมีกะปิ
ชื่อผลิตภัณฑ์คือสามจี๊ด
สามจี๊ดสามจี๊ดแต่กินแก้จี๊ดถูกไหมกินแก้เปรี้ยวจี๊ด
ขายตามที่ไหนยังไง
คือตอนนี้จะขายใน ไอ จี ค่ะแต่สำหรับแบบลูกค้าประจำใช่ลูกค้าประจำที่สนใจตอนนี้จะจะมีออกบูธ
มาลองชิม
มาตัวอย่างมา
มาลองชิมหน่อย
ครับผมสามจี๊ดครับผม
นี่ดูกระปุกเขาก่อน
มะม่วงดูจี๊ดมากเลยอ่ะ
ทำไมมันน้อยจังหนูมันพอกินเหรอล่ะ
กระปุกละกี่ตังค์แล้วเนี่ย
แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าโอ้เหลวพี่นึกว่าเป็นแบบเป็น
ข้น
ข้นๆแข็งๆนี่
เหลวเทไหลเลยล่ะ
เหลวไหลเลยเก็บไว้ได้นานไหมซื้อไป
เก็บไว้ได้สองเดือนค่ะแช่
ตอนนี้ทุกท่าน
แช่ตู้เย็นหน่อยนะ
ทุกท่านชักอาวุธแล้วนะฮะไม่มีใครเกี่ยงงอนนะฮะสบายใจฮะ
อ่ะพี่จิ๊บก่อนคนแรกในฐานะที่
เป็นพี่ใหญ่ต้องเสี่ยงก่อน
เฮ้ยเอากินกะปิกินกะปิโชยเลย
กินด้วย
กะปิโหวกินอะไรได้บ้างอะไรที่ออกเปรี้ยวกินได้หมด
ได้หมดฝรั่งก็กินได้ค่ะจริงๆลูกค้าหลายๆคนเนี่ย
ต่างชาติก็กินได้
ใช่บางคนไม่กินมะม่วงเปรี้ยวก็จะแบบเอาไปจิ้มกับพวกฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนสั่งไปแล้วก็เอาพริกขี้หนูซอยใส่เพิ่มสำหรับคนที่กิน
อะไรพี่ทำไมเผ็ดอ่ะ
เปล่าไอ้มะม่วงไอ้เนี่ยกะปินี่โอเคนะกะปิโวหนูโอเคไอ้ทางนู้นมาผิดร้านมาเฮ้ยแต่แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวหรูหราไปเปล่าวะ
ลูกค้าผมบูติกทั้งนั้นพี่
โอเคโอเค
โอเคอร่อยครับ
ขออนุญาตเก็บนะครับ
หาซื้อได้ไปดูในไอจีของเจี๊ยบใช่ไหม
สามจี๊ดค่ะเข้าไป add ไลน์ไปก็ได้นะคะ สาม J E E D แล้วก็ตัว Z สามจี๊ด
โอเคอะไรเช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือกับโต๊ะ
เช็ด ไม่เช็ดน้ำน้ำมันหกหนูไม่ชอบไปเลอะ
เอาละครับมาสู่ช่วงที่พวกเรารอคอยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุยเรารอคอยใช้คำว่าเรารอคอย
เกมนี้อยากจะบอกว่าการลงโทษนั้นเบาบางดีมาก
อะไรทำอะไร
เป็นการให้แต่งหน้าด้วยวิปครีม
วิปครีมธรรมดานี่เอง
พี่มีหน้าให้หน้ามา วิปครีมมา
ดูบีบไงวะใช้ไงวะเนี่ย
เนี่ยคือลุงกิ๊กใช้ไม่เป็นเดี๋ยวผมใช้ให้ดู วิธีการใช้นะฮะไม่ยากเขย่านะ ไปเยอะทำไมเรา
เขาไม่จะเขย่า
จะเขย่า
ลักษณะท่าทางไม่น่าได้นัดกัน
นัด
อ๋อ
เฮ้ยนัดนัดอย่าหลบดิเออ
เล่นตัวเซอร์คิงอ่ะคิงเล่นตัวเซอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาจากพื้น
เล่นแดนเซอร์
นั่นมาจากพื้น
มันแย่
พี่กิ๊ก
เนื้อหมด
พี่กิ๊ก
อะไรอ่ะ
ข้อนี้ผิดไม่ได้อ่ะ
เอาได้วิปครีมง่ายอย่างนี้อย่าบอกเขาเป็นสาม
โต๊ะข้างๆของเราสามคนนี้ มีหนึ่งคนในนี้ ฟังดีๆนะครับ เป็นพยาบาลครับ ผมจะอธิบายคำว่าพยาบาลก่อน ท่านอาจจะคิดว่า
บุรุษพยาบาล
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 มันคือบุรุษพยาบาล
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่กิ๊ก
ทำไม
บุรุษพยาบาลจะเป็นวุฒิระดับอนุปริญญาเรียนหลังจากจบมัธยมปลายแล้วเรียนสองปีเป็นบุรุษพยาบาลที่เราเคยเห็นเป็นผู้ช่วยเข็นเตียงบ้างทำอะไรบ้างแต่พยาบาลที่เราเห็นเป็นสุภาพสตรีเนี่ย ฉีดยาได้ทำอะไรได้ช่วยคุณหมอในห้องผ่าตัดได้ ท่านผู้นี้เป็นพยาบาลชายครับ
เป็นพยาบาลชาย
ระดับพยาบาลไม่ใช่บุรุษพยาบาล
โอเคไม่ใช่ผู้ช่วยพยาบาล
แต่เบอร์หนึ่งเหมือนคนป่วยของพยาบาลนะ
โอเค เอาล่ะบอล
ตอนนี้ผมนะผมเทเต็มร้อยให้เบอร์หนึ่ง
เอาอีกแล้ว
เบอร์สองเบอร์สามเนี่ยผมบอกเลย
เทอีกแล้ว เทอีกแล้วเพราะอะไรเอาเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สองเป็นไง
เขาดูเหมือนแบบว่า เขาดูเหมือนก้านก้านทีวีก้านจอ
อะไรอะไรอะไร
เบอร์ไหนเบอร์ไหนก้าน
เบอร์สองเบอร์สามดูแบบคือคือโชว์ความเก่าในการออกทีวี
โดยการโดยการ
แต่เบอร์หนึ่งเนี่ยคือแบบ อยู่แต่โรงพยาบาลไม่ค่อยชิน
แต่หนูไม่ว่าอย่างนั้นหนูว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลอก
ไม่ใช่ ไม่งั้นเบอร์หนึ่งนี่คือซีอุยชัดๆ
บ้าบอ
ไม่ใช่ซีอุย เอาเอาทีละคนนะพี่บอลมั่นใจว่าเบอร์หนึ่ง
ตอนนี้ผมมอง
เป็นพยาบาลสองกับสามกล้านโรคบันเทิงกล้านวงการบันเทิง
อยู่ในมาแล้ว
เบอร์สามเหมือนพวกครูสอนเต้น เบอร์สอง เหมือนผู้ชายบาเก เบอร์หนึ่งเนี่ยเหมาะกับอยู่ที่โรงพยาบาลเหมาะเป็นคนแบบสุขุม วันดีคืนดีไม่ได้ฉีดคนไข้ฉีดตัวเองด้วยดูแล้ว
พี่บ้า คุณคุณบอลพี่ก็อย่างนั้นคุณดูคนที่ทายถูกมาแล้วคนเดียวทั้งทั้งที่คนอื่นผิดหมด
ฮะ
มาน้องโน้ต
โน้ต
ไม่ต้องกดดันพูดไปค่ะ
พูดไปมีคนรอตามอยู่
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะอันนี้รอบแรกมันบอกอะไรไม่ได้พี่
รอบแรก
สุ่มๆไป
ก็อยากฟังแบบว่าเห็นแวบแรกอยากฟังแบบเห็นแวบแรก
คือมันต้องเป็นอะไรที่แบบว่า มันต้องเกินคาดเดา
มันหล่อเกิน
คือไอ้สองสามเนี่ยหน้าตาแบบเหมือน
นักแสดง
นักแสดงต้องเป็นในแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ทำอาชีพ
ก็เป็นพยาบาล
เออเป็นพยาบาลได้อันนี้อาจจะเป็นงาน
อาจจะเป็นพยาบาลด้วยเป็นในแบบด้วยทำไมอ่ะตรงไหนไม่ได้ห้าม
ใช่ เบอร์หนึ่งนี่หน้าตาดูธรรมดาเกิน
เนี่ยมีธรรมดา
เกินเหรอวะ
มีธรรมดาเกินด้วย
ถ้าถามผมนะผมว่าเบอร์สองผมตัดออกนะเพราะว่าผมว่าผมยาว
ใช่ผมก็คิดเหมือนกัน
ผมยาวอ่ะ
เขาไม่ได้ห้าม
เปล่า
ผมจริงเขา
ผมจริงนะดูถ้าใส่วิกออกมากาแฟสาดหน้าเลย
ง่ายผมผมนะ ผมเลือกเลยเอาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเหมือนกันเบอร์หนึ่งเหมือนกันพี่กิ๊กอ่ะ
ผมว่าเบอร์สองผมตัดไปก่อน
อ่าตัดเพราะ
เพราะว่าผมว่าผมยาวผมยาวแล้วพี่ว่าเบอร์สามนะเนี้ยไป
เดี๋ยวฟังน้องเจี๊ยบนิดหนึ่งฟังน้องเจี๊ยบนิดหนึ่งเจี๊ยบว่ามา
คือเจี๊ยบว่าเบอร์สองเขาดู acting เยอะมาก
acting เยอะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าเขาเป็นพยาบาลจริงๆอ่ะคือเขาต้องมีอาชีพหลักเป็นนักแสดงและอาชีพเสริมเขาเป็นนางพยาบาล
ยังไงเจี๊ยบ
หนูว่าเบอร์สาม
เบอร์สาม
เฮ้ยหล่อไป
น้องเกรซน้องเกรซมาดีๆไม่อยากโดนวิปครีมใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ว่าเมาหมากอยู่
เออตั้งแต่แกเคี้ยวไปนี่แกเสื่อมไปเยอะเลยนะ
เมาหมากเลยคุณชมฉายวิญญาณจากล่างมาก
ยังไงฮะ
คิดว่าเบอร์สองค่ะ
เพราะ
ผมยาวก็ใส่หมวกพยาบาลได้เพราะเป็นพยาบาลต้องใส่หมวกทุกคน
เฮ้ย
มีมีเหตุผล
พยาบาลไว้หนวดได้ด้วย
ใส่หมวกทุกคน
เออไว้หนวดเออว่ะ
เขียนหรือเปล่าขอดูใกล้ๆ
เขาจบพยาบาลแต่เขาไม่จำเป็นต้องใส่ชุดพยาบาลหรือเปล่า
เขาไม่ต้องใส่ชุดพยาบาลแต่เขายังทำงานพยาบาลนะเว้ย
คือพยาบาล
ไว้เบอร์สองเนี่ยไม่ใช่มันต้องมาแนว art แบบตะเกีย
ใคร
เบอร์สองเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นพยาบาล
เดี๋ยวเขาอาจจะเฉลยได้ว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
เกสเบอร์อะไรเกส
คิดว่าเบอร์สองแต่อยากฟังข้อต่อไปอ่ะน่าน่าจะ
เอาล่ะตอนนี้
ผมว่าเบอร์
เบอร์สองเนี่ยเป็นดนตรีในผับแท้ๆเลย
เบอร์ไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
พี่กิ๊กเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
พี่กิ๊กเบอร์หนึ่งเอาเฮ้ยมาอาไทย
ครับผม
ถือไปสองแก้วเลยพี่กิ๊กเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งพี่วางเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ตอนนี้พี่กิ๊กน้องโน้ต น้องบอลไอ้บอลนี่ก็ไป
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายสามคน
ผู้ชาย
ไปที่เบอร์หนึ่งน้องเกรซไปที่เบอร์สอง
อันไหนพี่บอลบอกเบอร์สอง
น้องเจี๊ยบไปที่เบอร์สาม
เดี๋ยวรอฟังข้อต่อไป
โอเค
มา
ข้อสองเวลานอนของพยาบาลผู้นี้
ใช้หมอน
เขาใช้หมอนทั้งหมดเจ็ดใบบนเตียง
ดูหมอน
เฮ้ยเอาหมอน
ถามพี่หมอนเจ็ดใบถ้าใช้หมอนเจ็ดใบเพราะว่าผู้ชายคนนี้อาจจะยังไม่แต่งงาน
เพราะว่า
เพราะว่าที่ไม่พอให้เมียนอนแล้ว
อันนี้ก็บอกเขาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หมอนหมอนคนนี้นะ
หมอนของเขาครับ
คิดว่าพี่จะไม่ทำเลยดู
ผมรู้ว่าพี่
เขาใส่ปลอกหมอนใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขานอนอย่างนี้เลย
อันนี้แหละ
อย่างนี้เลยครับ
เจี๊ยบ
เหมือนคนติดตุ๊กตา
นี่เรียกปลอกหมอนเจี๊ยบ
อ่ะเคยเห็นไหม
เจี๊ยบอันนี้เรียกปลอกหมอนหนึ่งสองสามสี่นี่เรียกอะไรอ่ะ
อย่าออกอาการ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 ระวังเขาเล่นเพื่อดู action
ตอนนี้จะเรียกอะไรเวลานอนเอามือสอดเข้าไปหรือไงหรือว่าอะไร
อย่าไปทำของเขาของเขารักมากพี่ดูมันมีอายุมันมีอายุ
ไม่กินดู
อย่าออกอาการสามคนอย่าออกอาการนิ่งๆไว้เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เอาเก็บแล้ว
เก็บละเก็บไม่เอา
เดี๋ยวตายไอ้นี่ห่วงของนะ
เดี๋ยวจะปาของเขาเดี๋ยวเขา
ปานี่ระวังของมวด
ระวังของพี่เขาแต่นี่เขารักไง
แต่ดูสภาพหมอนแล้วนะดูสภาพหมอนแล้วไม่พิถีพิถันมาก
ไม่โคตรสกปรกนะ
ใช่
นี่
เด็กแลน เขาแกล้งด่าไปงั้นสามเบอร์นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
เบอร์สองอมยิ้มมาบอกสกปรก
เอาบอลเปลี่ยนไหม
เอาเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไปเบอร์อะไรเด็กเปลี่ยน
ครับผม
เบอร์สอง
บอลไปเบอร์สองครับ
ทำไมวะ
เฮ้ยแต่ผมว่าเบอร์สองผิดสังเกตว่ะ
คือแปลกตรงไหนคือแปลกตรงที่ว่า คือพยาบาลแล้วสองคนข้างๆคุณผมสั้นหมดเลยแล้วคุณเอาคนผมยาวมา
มาหลอกไงมาหลอกเรา
แต่สภาพไอ้ไอ้ไอ้เบอร์สองกับหมอนไม่เข้ากันนะพี่ว่าตอนนี้หมอนหมอนเนี่ยนะหมอนเนี่ยเข้ากับหน้าเบอร์หนึ่งนะพี่ชอบนะ หน้าเบอร์หนึ่งเนี่ยเข้ากันมากนะ
พี่กำลังหมายความว่าเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งและดูโสโครก พี่จะใช้คำว่าโสโครกด้วยและดูโสโครก
เสือโคร่งเสือโคร่ง
เสือโคร่งเสือโคร่ง
โน้ตดูโน้ตดีกว่าโน้ต
ครับ
เบอร์สามนี่ไม่อยู่ในสายตาพี่เลยนะเบอร์สามนะพี่ว่าไม่ใช่
ผมเนี่ยนะผมไม่เอา
ไม่ใช่อะใช่
เบอร์ เบอร์สองเนี่ยผมว่าเขายังผมยังยืนยันคำเดิมเขา acting เยอะ มีแบบดื่ม
ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่เบอร์สองนะตอนนี้คุณอยู่เบอร์หนึ่ง
ใช่ผมถึงผมไม่เอายังยังยืนยันเบอร์หนึ่งอยู่
ยังยืนยัน
ส่วนเบอร์สามมันไม่ ไม่รู้อ่ะพี่เอาพูดจริงนะไม่รู้เลยเลย
เฮ้ยแต่พี่ดูนะหน้าตาเบอร์สามนะเขามองแบบ ทำไมไม่เลือกผม ทำไมไม่เลือกผม
ก็ต้องเลือกก็ผิดไงใช่ไหม
เขาไม่ได้มองอย่างนั้น เขามองว่ามึงหล่อเปล่าโน้ต เออเกรซ เกรซตอนนี้อยู่เบอร์
สอง
สอง
เกรซก็ยังเชื่อใน first impression ของเกรซอยู่เหมือนข้อที่แล้วครั้งแรกเกรซเลือกเบอร์สามข้อที่แล้วแล้วก็โดนกินหมากไปเรียบร้อยเพราะเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
รอบนี้มีพี่เคียงข้าง
ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
แล้วไป
ก็รู้สึกว่าไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
เพราะรู้สึกว่ามันมันมีอะไรเยอะ
เจี๊ยบเบอร์สามคนเดียว
พี่เชื่อมั่นในตัวเจี๊ยบอย่าไปคิดว่ามันหล่อแล้วจะจะเลือกไม่ได้เราจะเลือกแต่รูปรูปภายดูหมอนดูหมอน
เออเนี่ยแหละเพราะหมอนนี่แหละที่จะทำให้เปลี่ยน
ถ้าสภาพหมอนเป็นอย่างนี้ไอ้นี่นอนนี่ที่ขาวขานี่คือที่เกที่เกลื่อนทั้งหน้านะ
มันจะมีความรู้สึก
ตอนนั้นก็เป็นเด็กอยู่
ไม่จะมีความรู้สึกว่าเขามีเขามี detail ที่ที่ละเอียดมากแบบกำไลแหวน
ละเอียดขนาดนั้นเลยวะ
เบอร์สามอะค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวใครมองหน้ามองไปทำไมทั้งใต้เนี่ย
สังเกตไม่ดูรองเท้าดู
ไม่ไม่ไม่อยู่อย่างเดียวยายายาเอาเก็บเลย อย่าอย่า
ต่างกันมากเพราะว่าถ้าเกิดหมอนเนี้ยเป็นของเขาจริงๆจะว่า
เออมีเหตุผลอืม
จะว่ามัน
เขาดูเนี้ยบนะ
เออเขาดูเนี้ยบเกินกว่า
เอาเบอร์อะไรเจี๊ยบ
คือเจี๊ยบไปเบอร์สองเพราะอะไรรู้ป่ะความแปลกของหมอนกับความแปลกของเขาอ่ะ
ไปเลย
นี้สิต้องหมอนอย่างนั้น
ไปมาไป
ไม่น่าจะเอาเบอร์สองอ่ะเบอร์สองเบอร์สองย้ายย้าย
ย้ายมาอยู่ที่เบอร์สอง
อุ้ยหนึ่งกับสองแล้วเว้ยหนึ่งกับสองแล้วเว้ย
เฮ้ยผมย้ายไปด้วยดีกว่า
ไปไหน
ไปเบอร์สอง
เอาเลยคนเดียวสิเนี่ย
มาไม่ล่ะ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจผมเปลี่ยนใจพี่เปลี่ยนใจเป็นเบอร์สองกับเบอร์สามเบอร์สามพอข้อเป็นพยาบาลตัดไปหมอนตัดไปไม่ได้ถึงสองข้อพี่ไม่พี่ไม่เลือกเบอร์สองผมยาวข้อพยาบาล ลังเลแต่พี่มีความรู้สึกเอ้ยพยาบาลผมยาวขนาดนี้ใช่ไหมหมอน ก้ำกึ่ง
ก็ได้อยู่
ก้ำกึ่งอ่ะได้อยู่พอหน้าตาก็ถ้าออกจากตรงนี้ไปมันอาจจะโสโครกก็ได้คนนี้ ไปให้ไอ้น้อง ย้ายไปเบอร์สี่
entertain entertain
ไม่เคยกลัวใคร ไปเบอร์สอง
เบอร์สองสาม
ไหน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 แล้วไหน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 แล้วไอ้น้อง
ตอนนี้มีโอกาสถูกหมดทุกคนแล้วผมโดนวิปครีม สอง ผิดหมดทุกคน
นะ
ผิดหมดทุกคน
แล้วแต่มีเพื่อน
แค่นั้นเองเอาละครับ
โอ้ยเบอร์หนึ่งแน่เลยเชื่อดิ
เอา
เหนือความคาดหมายตลอดอ่ะ
แหมก็มีแก้วตั้งเยอะเบอร์สองเลย
เบอร์สองเลยไหม
เบอร์สอง
เบอร์สองเลยไหม
เบอร์สอง
ทีเดียวรู้ผล
ทีเดียวรู้เรื่อง
เลยวัดใจไปเลยวัดใจน้องอ่ะวัดใจ
ไม่ใช่
ตอนนี้มันเป็นสงครามเหมือนกับว่าผู้ร่วมรายการกับพิธีกร เดี๋ยวแบบนี้รายการ
ใช่ไม่ใช่รู้ไปเลย
รู้ไปเลยวัดไปเลยวัดวัดไปเลย
คุณเบอร์สองครับคุณคือพยาบาล และคุณใช้หมอนนอนเจ็ดใบที่เรามาโชว์ให้เห็นจริงหรือว่าคุณสับขาหลอก